พอถามถึงเรื่องคดีความเออตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะ
ครับผม ตอนนี้ก็เขาดำเนินการอยู่ครับ เราก็รอเฉยๆแต่ว่าถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ครับ
อืม
ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอืม
อืม
แสดงว่าพอก็ยืนยันว่าไก่เกลี่ยได้คุยกันได้
ก็ ไกล่เกลี่ยได้ครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเออตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายไป
อืม
เพราะผมก็รออย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรอืม
คือตอนนั้นน่ะดูเหมือนตอนช่วงแรกพอโกรธมากแต่ตอนนี้ดูเหมือนใจเย็นขึ้นแล้วเนาะ
จริงๆก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ได้อะไรมากหรอกจริงๆแล้วอะแต่ก็
อืม อืม
ก็คือให้มันเป็นไปตามกฎหมายง่ายดี จะไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม
ไม่ต้องเออ
อืม
อันนี้เรามีถามทนายบ้างไหมคะว่าขั้นตอนแบบไหนยังไงแล้ว
พูดเยอะ ก็ถามไปบ้างครับ ตอนนี้ก็ ก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป เพราะตัวเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอืม
อืม เขามีนัดไหมคะว่าจะต้อง
ยังครับ ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยัง
อืม
ด้วยด้วยสถานการณ์หลายอย่างด้วย มันมันโควิดด้วยอ่ะเราก็เลยแบบ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันไม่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 ได้อะไรมากครับ ไม่ได้รีบ
ก็คือก็คือในส่วนของคู่กรณีก็คือให้ทนายจัดการคุยไปเราไม่คุย
ใช่ใช่ผมไม่คุย ผมไม่คุยเลยฮะก็ให้ให้ทนายคุยเอง
อืม
ใช่
แล้วโอกาส
แต่คือพอต้องบอกไหมว่าถ้าจะไกล่เกลี่ยเรามีข้ออะไรที่แบบ
คือตอนนี้ยังไม่มีคุยมานะแต่ก็ต้องต้องรอเดี๋ยวรอเขามาคุยกับผมอีกทีหนึ่งอืม
ค่ะ แต่เราพร้อมที่จะเคลียร์ใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ใช่ครับอืม
โอกาสจะต้องเจอหน้ากันมีไหมคะ
ถ้าต้องเจอ
ไม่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 นะ ก็ให้ทนายคุยแหละฮะ
เราก็ทนายคุยกับทนายไปเลย
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
อ่า
ใช่ แล้วก็ปล่อย
แปลว่าในส่วนตัวเราอ่ะคือเราขอให้เป็นฝั่งมีคนกลางเป็นทนายคุยกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ดีกว่าครับดีกว่าให้ให้ให้คนอื่นไปคุยง่ายกว่า
อืม
คือไม่เจอหน้ากัน
อืม
ดีกว่าครับ ใช่ครับ อืม
เราสบายใจตรงนี้มากกว่า
ใช่ เพราะเราก็ขี้เกียจไปโฟกัสกับมันเยอะ เพราะว่านะตอนนี้เรา โฟกัสเรื่องการทำงานดีกว่า เพราะตอนนี้ก็ฟรีแลนซ์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ทำงานหลายอย่าง แล้วก็ มันต้องไปหลายที่อ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้มา ซีเรียสกับเรื่องเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไร ก็คือเราทำงานของเราปกติดีกว่าครับ อืม
เที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ
ออกไปบ้าง ไปบ้าง
ไปใครอ่ะ
ไปกับเพื่อนเนี่ย ไปกับเพื่อน
จริงเหรอ
ไปกับเพื่อนเป็น
เสียงสูง
ไปกับเป็นแก๊งแก๊ง
อ่า
เออ ไปแก๊งแต่ขับรถไปนะ ล่าสุดก็ไปแบบขึ้นไปเชียงใหม่
ขับรถอะไร
ขับรถขับรถยนต์ไป
อ๋อ
ขับรถยนต์ไปขับ
ไม่มอเตอร์ไซค์แล้วไงถ้ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมัน
ก็ใช่กำลังจะบอกว่าแบบ
มอไซค์ไม่ขี่แล้วฮะ เดี๋ยวคว่ำมอไซค์ขี่เวสป้าอยู่แถวบ้าน รถเล็กๆอะไรอย่างงี้อืม
เออ
แต่เมื่อกี้บอกว่าไปกับเพื่อนนี่คือเสียงสูงมาก
ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาไปกับแฟนเหรอ
เออเขาบอกเขาเขามีแฟน
แฟนเหรอ
ไปกับเพื่อน
ไง มีแฟนแล้วมั้ง
แหมไม่โกหกฮะ ก็มีคนคุยครับ
เออ
เอ้
ไม่โกหกอยู่แล้ว
ย
แล้วคือต้องเป็นคนในหรือนอกวงการ
ไม่ไม่เกี่ยวครับ ไม่บอก
เห็นว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งเกือบเกือบ
กำกึ่งกำกึ่งกำกึ่ง
อืมทำไมกับคนนี้เรารู้สึกว่าแบบอยากอยู่เงียบ
เออใช่ คือ ผมไม่รีบแล้วดีกว่า เอางี้ดีกว่า ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะ เราก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษากันไป
เปิดตัวไหมคะ
ใจเย็นครับผม ค่อยๆค่อย
แต่ถ้าชัวร์แบบชัวร์จริงๆแล้วเปิดไหม
ๆ มันก็เป็นการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษของผู้ชายอยู่แล้ว
ๆอืม
มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งซึ่งผมก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละ แต่ก็ตอนนี้ผมเรียกว่าค่อยๆดีกว่า ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ไม่รีบ
ซึ่งเขาเข้าใจไหมอ่ะเพราะว่าอ่ะ ที่ผ่านมาเขาก็อาจจะเห็นความเรา
เข้าใจไหมเข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจ แล้วก็มีระยะของมีมีมีระยะของกันและกันอยู่ครับอืม
คบมากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงปี
กี่เดือน หก
อืมประมาณนั้นแหละแถวแถวนั้น
อย่างนั้นวัน
อุ้ย
อันนี้ใช้เวลาคุยกันอยู่ฮะใช้เวลาคุยกันอยู่
นี้ความรัก อย่างวันนี้ความรักในวัยสามสิบเรามองถึงขั้นไหน
จริงๆแล้ว คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนไม่ค่อยรักษาระยะของตัวเองเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็มีระยะของตัวเองฮะหมายถึงว่าก็ก็คุยก็คุยกันได้แล้วก็แล้วก็มีชีวิตของตัวเองมีมีมุมของตัวเองที่ที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆช่วงนี้ผมก็จะไปทำกิจกรรมเยอะแบบเล่นกีฬาทางน้ำไปเล่นบอร์ดเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็มีกิจกรรมของตัวเอง
คือ คือจะต้องเข้าใจกันตั้งแต่แรกอย่างนี้
ก็คุยกันแต่แรกสบายใจดีครับอืม
แต่คือเมื่อก่อนพอเป็นคนดูเหมือนแบบทุ่มเทกับความรักมากๆอะไร
ก็จริงๆแล้วก็อย่างนั้นน่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะแค่แค่รู้สึกว่าเราต้องไตร่ตรองมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาในการศึกษากันให้มากขึ้น
อืม อืม
มีสเปซของกันและกันมากขึ้นผมว่ามันก็ มันคุยกันเคลียร์ดีอ่ะมันก็สบาย
เพราะเราโตเพราะเราโตขึ้นประสบการณ์มัน
ผมว่าโตขึ้นด้วยโตขึ้นด้วยครับอืม
แสดงว่าความรักที่ผ่านมามันสามารถทำให้เราเอามาปรับเปลี่ยนใช้ในความรักครั้งใหม่ได้
มองความรัก
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีก็ทำทำให้เราเอ่อแนวคิดของเราเปลี่ยนไปแล้วก็การทำงานทำงานก็ดีขึ้นด้วยครับ
ถ้ามองแบบตัวเองแบบมุมมองความรักมันเปลี่ยนขึ้นไปเยอะไหมคะ
มันก็ ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกฮะแค่แค่อย่างที่บอกว่าเราก็เราก็ต้องมีสเปซของเราแล้วก็ตกลงกันมาแต่แรก คุยกันเข้าใจ แค่นั้นโอเคสบายแล้วแต่ถ้าเกิดมันมีความที่แบบ ไม่เข้าใจกันหรืออย่างเงี้ยมันก็คบกันยากอย่างเงี้ยอืม
ตอนนี้ถ้าชีวิต อะไรกรอบของชีวิตแบ่งอะไรงานความรัก ครอบครัว
งานความรักครอบครัวฮะแบ่งเลยแบ่งเลยอ่ะมีมีแบบเที่ยวเล่นนิดหน่อยหมายถึงเล่นกีฬาออกกำลังกายนิดหน่อยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการฝึกการ
อืม
manage เวลาของเราในการใช้ชีวิตต่างๆดีขึ้นครับอืม
งานชุกไหม
เยอะครับช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็ออกรายการเยอะด้วยเพราะว่ามันก็ฟรีแลนซ์แล้วอะเหมือนได้ออกมาเหมือนปลดปล่อยไงก็ไม่รู้นะเหมือนแบบว่าออกมาทำออกไปรายการนู่นนี่นั่นก็สนุกดี
อืม เออเออ
ชอบนะสนุกดีไปเรื่อยเลยเออ
พอตอนนี้พอพอได้แบบเป็นนักแสดงอิสระมาได้พักหนึ่งแล้วอะ
อ่าฮะ
เรารู้สึกยังไง
ก็ happy ดีนะ
อืม
happy ดีแต่ก็บางทีก็ต้องปรึกษาผู้จัดการนะครับว่าเฮ้ยเรารับงานตรงไหนดีเพราะมันมันเยอะแล้วมันแน่นมากเลยบางทีก็คุยกับพี่เบิ้มนะ เฮ้ยพี่เราอันนี้เราไปบ้างก็ได้หรือเราไม่ไปบ้างก็ได้นะ <laughs> เออเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ก็รับเต็มที่นะแต่ก็รับได้อีกนะฮะเออ
อ่า เออ
เพราะตัวไม่ด้วยความที่มันเป็นนักแสดงอิสระแล้วตอนนี้มันมีเยอะอะงานมันก็จะค่อนข้างนักแสดงอิสระแย่งกันเยอะอะไรเงี้ยมันมีกลัวไหมว่า เราจะงานมีน้อยหรืองานมันมี
ไม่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 ได้กลัวฮะอย่าง ผมกลัวจะ คือเรียกว่าอะไรตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดกล้องมันก็เลยยังรับได้เต็มที่ไงอืมใช่
อืม กลัวว่าคือถ้าเปิดพร้อมๆกันเราจะแบบ
มันจะไม่ได้รับไง
แต่เพราะอย่างเรื่องนี้มันมันขยับมาในใน timing อันนี้เพราะตอนแรกมันต้องเป็นปีที่แล้วถูกไหม
ใช่ก็ขยับมาก็ไปรับงานผมว่ามันมันมันได้รับงานหลากหลายหลากหลายที่แล้วก็รับได้เยอะแล้วก็คนติดต่อมาเยอะแต่ก็รับได้อีกนะฮะเออใช่
ตอนนี้คือรับไว้กี่เรื่องละ
<laughs> อะไรสองเรื่องครับแต่อีกเรื่องหนึ่งยังยังยังไม่บอกแล้วกัน
เออ
รับไปแล้วสองเรื่อง
แต่คิว คิวถ่ายจะชนกันไหมคะ
ไม่ชนครับเป็นเป็นแยกกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์เออ
แต่ไปออกรายการได้อีกนะ
ก็ไปออกได้อีกครับผมยังว่างเสมอครับ
คือเราผอมเราผอมแล้ว
<laughs> เราผอมแล้วเออ
เอ๊ะเขาต้องฟิตหุ่นเพราะเรื่องนี้หรือว่าอะไรไง
<laughs> จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ ออกกำลังกายเยอะด้วยออกกำลังกายเยอะใช่อาอายุเริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้น สามสิบแล้วอะสามสิบกว่าแล้วอะตายแล้ว ว้าเยอะกว่านี่ เออสามสิบเอ็ดแล้วอะเออต้องดูแลสุขภาพนิดนึง
แต่ แต่ถึงคุณดูออกกำลังกายคุณก็
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ